สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Kwanไงจำได้ไหมเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาตามหาจี้เครื่องรางดาร์ก รองเท้าซุปเปอร์ไดเมนชั่นนะครับ คือผมไม่มี คือก็ไม่ได้หาคือแบบก็รอให้มันเป็นดาร์กก่อนค่อยหา ประมาณนั้นครับ ถ้าหมดไม่เกิน 4,000 ผมอาจจะยอมหาจี้ อื่นต่อก็ได้ครับ เพราะว่าผมก็อยากมีเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหมดเท่าไหร่ งั้นไปกันเลยครับ โอเค ไป สุ่มกัน ขอจัดใหม่ อ๋อ ได้ ถัง ปลาหมึก ถังก๋วยเตี๋ยวปลาหมึก ถ้วยก๋วยเตี๋ยวปลาหมึก ไม่รู้อะ ได้มา2อัน ได้ A เรียกว่า A ดีกว่า จะได้ง่าย เฮ้ย ไม่ออก โอ้ย ไม่ออก ไม่ออกครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ออก ตอนนี้ A ก็ยังไม่ออกเหมือนเดิม ความจริง โอ้ย S โอ้ สุ่มคะแนนลัคกี้ โชคจะเข้าข้างเราไหมนะ รองเท้าจะเป็นของเราไหมนะ รีบกดข้ามฮะ โอเค 1,000 เพชรผ่านไป ก็ไม่ออก งั้นก็ไปกันต่อเนาะ <laughs> เผื่อลืมก็ต้องจดไว้มั่ง ขี้ลืมซะด้วย โอ้ ตอนนี้ก็ยังไม่ออก
แม่ย่างคง
โอ้โห แค่จี้อันเดียว อือหือ ตอนนี้ A บวกไม่เห็นเลยฮะ โอ้โห โอ้ ไม่ออก โอ้ แสงขึ้นแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะ ไม่มี โอ้ ผมคงต้อง เริ่มคิดแล้วล่ะ ว่าจะทำเสาจี้หรือจี้เดียว ได้แต่ A ที่เป็นถ้วย โอ้ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ข้าวปั้น A บวก แหม อีกแค่2ครั้งก็ 2,000 พอดีเลยนะเนี่ย เกือบแล้ว อีกนิดเดียว
ทำไม โอ้
โอ้ อีกนิดเดียวก็จะ 2,000 คือนี่มัน 1,900 อยู่ไง ก็เลยอีกนิดเดียวก็จะถึง 2,000 แล้ว โอเค อันนี้ 2,000 จริงๆแล้ว 2,000 คือช่วง 2,000 เนี่ยได้แค่อันเดียวก็รู้สึกแบบ หา ขอจี้เดียวก็ได้ฮะ ไม่เอา2จี้ อ๋อ
ไม่หรอกค่ะไม่ตัวจับเราดิ
ผมคิดว่ารอลุ้น A บวกดีกว่า เพราะว่า A มันน่าจะหาง่ายนะ ได้อีกแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้น A บวกมาจะดีใจมาก อ๋อ ไม่มา ไม่มา ไม่มีอ่ะ โอ้ไม่ออกฮะ จะมาไหมนะโอ้ไม่มีแสงขึ้นก็ไม่มา มาไหมไม่มา ไม่มา โอ้โห
เอ้าทุกขัน
โอ้คะแนนลัคกี้เต็ม
จะตุยบนอากาศ
โอ้ถังถ้วยเอ้ย
พี่ขัน
อะไร
จะตุยบนอากาศ
อือหือ มีตัวรบกวน ค่อนข้างที่จะใช้หูฟังอัดนะก็ไม่รู้ว่าเสียงเป็นไง ก็ต้องไปดูคลิปตัวเองอีกทีถึงจะรู้ โอเค 3,000 โอ้พระเจ้า 3,000 ได้ถ้วย 11 อัน ได้ ข้าวปั้น มา 1 อัน โอเค งั้นก็ไปต่อคือแบบ ยังไงผมก็อยากได้รองเท้าอ่ะรองเท้า ซูเปอร์ไดเมนชั่น เป็นแบบ dark ด้วย ไม่ออก โอ้ จี้เต็ม <laughs> เก็บไว้ดูต่างหน้า ไปกันต่อ ไม่ออก คงน่าจะหมดเยอะกว่า 4,000 แล้วเธอ <laughs> ไม่มีแสงเลยอ่ะ แสงมีแต่มันก็ไม่ใช่ โอ้ ข้าวปั้นมาอีกหนึ่งอันครับ ขาดอีกข้าวปั้น6อัน ถ้วยมาอีกแล้ว
ตุยในวันที่หนึ่ง
อ๋อ คะแนนเต็ม
ตุยในวันที่หนึ่ง
แสงขึ้นตกใจเลยนะ เอาล่ะรอ รีบกดรีบไป จะได้สุ่มต่อ ดูเหมือนเกมจะไม่อวยสักเท่าไหร่ ประมาณนั้นเกมมี
ลืมรถบุหรี่
โอเค ไม่ออก โอเค 4,000 แล้ว 4,000 แล้วได้ A 2ใบ 2อัน 2ใบอะไร โอเค ไปต่ออีก 5,000 ไม่รู้ว่าจะ ผมไม่น่าจะทำต่อนะ ผมได้จี้เดียวก็น่าจะพอแล้ว โอ้โห S ปรับไมค์หน่อย โอเค ถ้วย S ไม่มา ไม่มา อือหือ โอ้มาแล้ว อีก3อัน มา อืม จะมาอีกไหม โอ้แสงไม่ขึ้น โอเค ไม่มา เปิดคะแนนลัคกี้ ได้ถ้วย โอเค ต่อไปก็ครบ 5,000 5,000 แล้ว โอ้ ต่อไปก็ อีก 6,000 โอ้ โอ้มาแล้ว โอเค สี่ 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 ขาดอีก 4 เดี๋ยวเรานับอะไรอ่ะ โอเค อ๋อ รู้สึกนับเลขผิดอะ ก็แบบเนี้ยคนขี้ลืมอ่ะ 4ขาดอีก4โอ้ยหมุน โอ้โทรศัพท์ผมแรก โทรศัพท์ผม อ๋อมาแล้วมาอีก5โอเค5 5ขาด3 รู้สึกเริ่มแหลก ปกติก็ดีๆอยู่นะ คือแบบซูมไปรูดปื๊ดปื๊ด ตอนนี้เริ่มแหลกละ เกิดอะไรขึ้นไปเชียร์ช่องการ์ดก่อนดีกว่า กดตรงนี้ เคลียร์พื้นที่นะครับ ขอเวลาเคลียร์หน่อยนะ โอ้ รู้สึกมันหมุน ลืม เนี่ยผมลืม ไปดูก่อนนะ รู้สึกเกมก็เริ่มแหลกขึ้นนะ โอเค 5 ขาด 3โอเค ไปกันต่อ ไม่มา ไม่มา ออกมาแล้ว ขาด 2 ได้ A บวกมาแล้ว ขาด 2โอ้ ขาด 1 ขาดอีก 1 โอเค สุ่มของฟรีก่อน คิดว่ามีโอกาสได้ไหมของฟรีอ่ะ น่าจะไม่ได้ หรอกนะ กดเร็วเริ่มแหลก โอเค ครบ 6,000 แล้ว ครบ 6,000 แล้ว โอเค สุ่มอีก เพราะว่าขาด A อีกหนึ่งอัน A บวก A บวกไม่ใช่ A สุ่มอีก โอ้ไม่ออก โอ้อันสุดท้าย อันสุดท้าย โอ้ อันสุดท้ายมาไม่มา ต้องค่อยๆสุ่มของฟรีไปด้วย เผื่อมันออกจะได้หยุด โอ้ สุ่มไปต่อ ออกแล้วฮะ โอ้ โอเคทั้งหมด เท่าไหร่นะ ผมไปดูก่อน ประมาณ 300อ่ะ300เพชรหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจอ่ะ แต่ก็ปิดแล้วนะฮะ ก็แค่นั้น แน่นอนผมก็จะเอา รองเท้าซุปเปอร์ไดเมนชั่น แน่นอน อย่าแลกผิด แลกผิดร้องไห้ ได้แล้ว มาเลยครับ ผมคงจะไม่ได้ทำอีกจี้หนึ่งอะเพราะว่า มันก็เกินงบของผมไปแล้วอะก็งั้น ก็ไม่ เอามาเล่นกับ Evo Aslan ที่ปิดฟรี อ๋อจี้ใหม่ จี้ล่าสุด ปิดแล้ว บายบายนะครับ ขอให้โชคดี ที่คร่าวๆผมน่าจะปิดประมาณ 6,000 ใช่ๆประมาณ 6,000 ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย